ภาษาไทยวันละคำก่อน วันนี้
วันนี้
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
เรา วันนี้
สอง วันนี้
มื้อนี้
วันนี้
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
มื้ออื่น
มื้ออื่น
แซ่บบอ
เสียโป
จะพอ
แซ่บหลายอยู่
เสียปลายอยู่
สลายุ
แซ่บแห้ง
เสียเพลง
แห้ง
ภาษาไทยวันละคำนะคะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่มามี
เอาไปฮอปโชว์
อเล็กสวัสดีครับคุณผู้ชมก่อน
ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีครับหน่อย
สวัสดีครับ
อเล็กครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมหน่อยลูก อร่อยเปล่ากินขนมอ่ะหนูจะไปไหนวันเนี้ย ไปไหนคะ อ้าววันนี้ พูดเป็นป่ะเนี่ย
โนเขาใส่ไอเจ็ด
โอ้พูดไม่ได้เพราะว่ากำลังกินอยู่ว่างั้น ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปเมืองอินสบรุคกันเนาะจะไปรับโซฟาเนาะที่เราไปออเดอร์โซฟาไว้นะคะ ก็คือเป็นเก้าอี้เนาะ น่าจะสักประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้วล่ะแล้ววันนี้คือเขาบอกว่ามาแล้วเนาะดังนั้นก็เมื่อเช้าป๊าป๊าไปทำงานนะคะ ที่ออฟฟิศตอนเช้านะคะ แล้วก็พักเที่ยงป๊าป๊าก็วันนี้ทำงานแค่ครึ่งวัน แล้วเราก็จะเดินทางไปอินสบรุคกันนะคะ เพื่อไปเอาเก้าอี้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่ามีเวลาเหลือนะคะ ก็จะไปหาช้อปปิ้งซื้อของกันนะคะ บ๊ายบาย ก็คือขายของสินค้าแบบว่ามาจากเมืองไทยบ้านเราคือเยอะอยู่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญราคาก็ค่อนข้างจะถูกกว่าร้านอื่นๆนะคะ เพราะว่าอย่างที่ ในแม่ค้าหลายๆคนเนาะที่อยู่ในประเทศนี้ก็คือว่าหลายๆคนก็คือมารับเอาสินค้าจากที่นี่ไปขายต่อผ่านอินเทอร์เน็ต แล้วก็ส่งให้เพื่อนๆคนไทยนะคะ ก็เขาก็จะมารับที่ร้านนี้กันเยอะอยู่นะคะ แล้ววันนั้นนะคะบังเอิญไปเจอน้องคนไทยเนาะที่ร้านเอเชียอยู่ในใจกลางเมืองของเมืองอินสบรุคเนาะอีกโซนฝั่งหนึ่งเนาะซึ่งร้านนั้นน่ะ ของก็เยอะเหมือนกันแต่ว่าค่อนข้างที่จะราคาจะสูงกว่าร้านอื่นๆนะคะ ดังนั้นวันนั้นก็เลยพอบังเอิญเจอกันร้านนั้นแล้วแม่จ๋าก็นึกชื่อร้านนี้ไม่ออกเนาะถ้าน้องผ่านมาบังเอิญนะคะ ได้ดูคลิปนี้ก็ร้านนี้เลยนะคะ เพราะว่าแถวๆเนี้ยก็คือเห็นป๊าป๊าบอกว่าก็จะมีที่พักแล้วมีตึกห้องของนักศึกษาน่ะคือเยอะมากนะคะ แถวตรงสี่แยกไฟแดงเมื่อกี้ที่เราผ่านมา ตรงนั้นก็คือจะเป็นหอพักนักศึกษาเยอะมากนะคะ ดู
Wo ist
ใช่
I'm looking
แล้วในระหว่างที่เรากำลังเลือกซื้อของกันอยู่นี้นะคะ ก็มีพี่คนไทยคนนึงเข้ามาซื้อของเหมือนกันเนาะ ที่แรกก็แม่จ๋าก็คิดว่าเป็นศิลปินเนาะ แต่ว่าก็เลยลองทักว่าใช่คนไทยไหมเขาก็บอกว่าเป็นคนไทย แล้วทีนี้เขาก็บอกว่าเขาคุ้นหน้าคุ้นตาแม่จ๋ากับป๊าป๊ามาก แล้วเขาจำได้ว่าป๊าป๊าเนี่ยเป็นนักร้องใช่ไหมอะไรประมาณเนี้ย แต่เขาก็จะ แล้วก็สำหรับมุมนี้ของแม่จ๋าก็เดี๋ยวจะ ปูเป็นพรมสีขาวข้างล่างนี้นะคะ ส่วนอันนี้ที่ซื้อมาเนาะ เพราะว่าเขาลดราคานะ แม่จ๋าก็เลยซื้อมา ก็คือเดี๋ยวจะเอามาวางสำหรับกระถางของเราเนาะ นี่ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ยกกระถางวางตั้ง จะง่ายสำหรับเวลาทำความสะอาดนะคะ ก็จะเอามาวางกระถางแบบนี้ เวลาเราทำความสะอาดเราก็จะได้ ยกไปยกมาแบบนี้นะคะ พื้นของเราก็จะได้ไม่เสียเนาะ ประมาณนี้นะคะ คือเขาลดราคาแม่จ๋าก็เลยซื้อมาเนาะ ดีกว่าคือเรายกหน้ายกหลังแล้วก็เดี๋ยวปวดหลังปวดเอวเนาะเพราะฉะนั้นอย่างนี้ก็ดีนะคะนี่ ป้องกันพื้นบ้านของเราจะได้ไม่เสียนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่เนาะ แล้วก็ในส่วนที่เป็นโต๊ะทำงานของแม่จ๋าก็จะได้ประมาณนี้เนาะ นี่นะคะ แต่ว่าก็ อันนี้นะคะยังไม่เจออะไรถูกใจที่จะมาวางเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวแม่จ๋าจะหาอะไรที่เป็นสีโอโรสสีอะไรที่มันมีสีสันนิดหน่อยนะคะ ที่จะเอามาวางตรงนี้ เพราะว่าเขาจะได้ตัดกับสีขาวเนาะเพราะว่าถ้ามุมเนี้ยสีขาวทั้งหมดก็คืออาจจะไม่สวยนะคะ ทุกอย่างจะกลมกลืนกันไปหมดเนาะนั่นแหละ แต่ว่าวันนี้ยังไม่เจอที่ถูกใจนะ ก็ต้องลองหาไปก่อนนะคะ ค่อยๆหาเนาะ เพราะว่ายังไม่รีบเนาะ อันนี้ก็จะเป็นไฟที่สามารถปรับได้นะคะ หันไปทางนู้นทางนี้อะไรก็ได้เนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ บรรยากาศข้างนอก ตอนนี้ก็คือแบบว่า อากาศก็คือค่ำมากนะคะ ตอนนี้คือ4 โมงสัก เกือบจะถึงครึ่งโลนะคะ อันนี้ก็คือขนาด 320 กรัมนะคะ 320 กรัมกินคนเดียวก็แกงหนึ่งพอดีเนาะ นี่ประมาณนี้นะคะ 2 ถุงนะคะ 245 บาทนะคะ และที่ทั้งหมดเนี่ยเราจ่ายมาก็คือ 60 ยูโรเนาะ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 2,220 บาทนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ของสำหรับร้านแขกร้านเอเชียนะคะ ที่เราไปซื้อมาในวันนี้เนาะ อันนั้นก็เป็นแก้วที่เขาเจ้าแถมมาจากร้าน เฟอร์นิเจอร์นะคะ อันนั้นเป็นเทียนเนาะของป๊าป๊านะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ตรงนู้นป๊าป๊าทำอะไร ป๊าป๊าทำ สเต็ก แล้วก็ต้มมาม่าให้น้องอเล็ก
Iki.
Mit meiner Laterne
Meine Laterne,
und meine Laterne
meine Laterne mit mir.
Da oben da,
Oben leuchten die Sterne
da unten
und meine leuchten die mir.
wir rapim rapam rapum.
Rapim rapam rapum.
Ja, der Grisi aus, Leute, Grisi. Ja.
สำหรับคลิปนี้แม่จ๋ากะต้องขอลาไปก่อนเนาะจากไหนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันนะคะสำหรับท้ายคลิปนี้นะคะแม่จ๋ากะขอให้ FC ทุกคนนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญเนาะไม่เจ็บไม่จนนะคะ มีความสุขสุขกายสุขใจกันทุกคนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ